สี่ ตรวจสอบและอัปโหลดเว็บไซต์ การตรวจสอบ ระหว่างที่มีการพัฒนาเว็บไซต์ ผู้พัฒนาต้องทำการทดสอบเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นก่อนจะนำไปใช้งานจริง ทำการตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา การทำงานของลิงก์และระบบนำทาง ตรวจสอบหาความผิดพลาดของโปรแกรมสคริปต์ ตรวจสอบการบันทึกและการเรียกใช้ข้อมูลจากฐานข้อมูล ตรวจสอบความถูกต้องจากการทำงานของฟังก์ชันการทำงานที่พัฒนาขึ้น ตรวจสอบการทำงานของเว็บไซต์บนเบราว์เซอร์ต่างๆ ตรวจสอบความละเอียดของจอภาพที่สามารถทำงานได้เหมาะสม ตรวจสอบการแสดงผลของเว็บไซต์บนอุปกรณ์ที่มีขนาดหน้าจอแตกต่างกัน ตรวจสอบความเร็วในการแสดงผลของเว็บไซต์ ตรวจสอบเวลาตอบสนองเมื่อมีการเรียกใช้งานเว็บเพจแต่ละหน้า ในการพัฒนาเว็บไซต์ที่ดี ควรมีแผนที่เว็บไซต์ที่อธิบายถึงโครงสร้างของเว็บไซต์ทั้งหมด เปรียบเสมือนสารบัญหรือหน้าดัชนีของเว็บไซต์ ทำให้ผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์เข้าใจโครงสร้างเว็บไซต์ และสามารถเข้าถึงหน้าเว็บเพจที่อยู่ในเว็บไซต์ตามที่ต้องการได้ในเวลาอันรวดเร็ว การอัปโหลดเว็บไซต์ เป็นขั้นตอนการนำเว็บไซต์ที่พัฒนาเรียบร้อยแล้วขึ้นเผยแพร่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต และประชาสัมพันธ์ให้เว็บไซต์เป็นที่รู้จักของกลุ่มเป้าหมายที่ได้วางแผนไว้ในขั้นตอนแรก โดยขั้นตอนการเผยแพร่เริ่มจากที่ต้องมีพื้นที่ในการจัดเก็บไฟล์บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือเว็บโฮสติ้ง ซึ่งมีผู้ให้บริการเช่าพื้นที่มากมาย จากนั้นจดทะเบียนชื่อเว็บไซต์ หรือโดเมนเนม ซึ่งเป็นชื่อเว็บไซต์สำหรับกำหนดเส้นทางอ้างอิงที่อยู่เว็บไซต์ อาจแทนด้วยหมายเลขอินเทอร์เน็ต ชื่อโดเมนเป็นชื่อที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลกับบุคคล ส่วนการติดต่อสื่อสารระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ จะใช้หมายเลขอินเทอร์เน็ต ชื่อโดเมนเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากผู้จดทะเบียน ดังนั้นถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งแต่ละประเทศจะมีหน่วยงานรับผิดชอบการจดทะเบียนชื่อโดเมน เช่น ประเทศไทย รับผิดชอบโดย ศูนย์สารสนเทศ เครือข่ายประเทศไทย Thailand Network Information Center หรือ ที เอช เอ็น ไอ ซี หลังจากจดทะเบียนชื่อโดเมนเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการตั้งค่าตำแหน่งที่อยู่เว็บไซต์ ชี้ไปยังที่อยู่ของเว็บโฮสติ้งที่ได้เช่าพื้นที่ไว้ หลังจากนั้นทำการคัดลอกไฟล์เว็บไซต์ไปยังเว็บโฮสติ้ง หรือเรียกว่าการอัปโหลด ซึ่งในขั้นตอนนี้อาจใช้โปรแกรมประเภท เอฟ ที พี หรือใช้เครื่องมือของเว็บโฮสติ้งที่มีไว้ใช้บริการ จากนั้นทำการเรียกใช้เว็บไซต์ โดยการเรียกจากชื่อโดเมนที่จดทะเบียนไว้ ทำการทดสอบการใช้งานเว็บไซต์ เพื่อตรวจหาข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างละเอียด เช่นเดียวกับการทดสอบในขั้นตอนการพัฒนาเว็บไซต์ เนื่องจากสภาพแวดล้อมของเครื่องมือที่ให้บริการเว็บโฮสติ้งแตกต่างจากเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ เมื่อทดสอบเรียบร้อยแล้ว ทำการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ เพื่อให้มีผู้เข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ การประชาสัมพันธ์อาจเป็นการแลกเปลี่ยนลิงก์และแบนเนอร์กับเว็บไซต์ที่เป็นพันธมิตร หรือการโฆษณาบนเว็บไซต์ที่เป็นที่นิยมของกลุ่มเป้าหมาย หรือการจัดงานเปิดตัว หรือการโฆษณาบนสื่อสิ่งพิมพ์ หรือการเพิ่มข้อมูลในเว็บไซต์เครื่องมือสืบค้นที่เป็นที่นิยม